สวัสดีครับผม MRSilver สำหรับใน part นี้ผมก็จะพาเพื่อนๆมารู้จักกับตัวละครอูจินซอน หัวหน้าแผนกตรวจตาของสมาคมฮันเตอร์ใน Solo Leveling:ARISE และก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปผมก็จะมาแนะนำร้านค้ารับเติมเงินเกม เติมถูกกว่าเติมเองร้าน PowerPay เขาจะช่วยประหยัดเงินในกระเป๋าของเพื่อนๆได้เยอะเลย ไม่ว่าจะเป็นเกม Ragnarok Origin ที่เขาจะมีเติมแบบเหมาแพ็คก็จะถูกลงมากขึ้นกว่าเดิมอีก มีเกม Honkai Star Rail Genshin Impact Summoner War Chronicle และยังมีเกมอื่นๆอีกมากมาย สามารถทักไปที่FANPAGE Facebook PowerPay หรือไม่สะดวกช่องทาง Facebook ก็สามารถแอดไลน์ at PowerPay ฉะนั้นนึกจะเติมเกมนึกถึง PowerPay นะครับ แน่นอนว่าก่อนที่เราจะไปเล่นเกม เราก็ต้องมาทำความรู้จักตัวละครต่างๆ เพื่อที่เราจะได้เล่นเกมสนุกมากยิ่งขึ้น และถ้าจะให้สนุกมากกว่านั้น แนะนำให้เพื่อนๆไปอ่านพวกมังฮวาหรือนิยายนะครับ ก็จะได้ทั้งความเพลิดเพลิน และเมื่อเกมเปิดแล้วก็จะได้อรรถรสแบบมากๆเลยสำหรับตัวละครที่ผมจะแนะนำอูจินซอน เขาจะเป็นหัวหน้าแผนกตรวจตาของสมาคมฮันเตอร์ ถึงแม้ว่าเขาจะอยู่ rank A แต่ได้รับการประเมินว่ามีพลังอยู่ในระดับ rank S เลยทีเดียว เขาเข้าร่วมสมาคมฮันเตอร์ด้วยความตั้งใจที่อยากจะเป็นฮันเตอร์ที่คอยปกป้องฮันเตอร์ หลังจากนั้นก็ได้พบปะกับซองจินอูอยู่บ่อยครั้ง ในฐานะผู้ติดตามของประธานสมาคมฮันเตอร์โกกอนฮี ในวิดีโอตัวอย่างเรียกได้ว่าเขามีความน่าเล่น ต่อยไม่พักรัวไม่ยั้ง และข้อมูลเพิ่มเติมของตัวละคร เขาทำงานให้กับสมาคมฮันเตอร์เกาหลี เป็นฮันเตอร์สายต่อสู้ระยะใกล้ fighter จะใช้อาวุธประเภทถุงมือ และเป็นตัวละครผู้ชายที่หน้าตาดูดี มีอายุไม่มาก คาดว่าน่าจะประมาณ สามสิบ กลางๆ สีผมก็จะออกไปทางน้ำตาล ทรงผมจะถูกเซตให้เรียบร้อย และจะมีปอยหนึ่งช่อเล็กๆ ตรงที่หน้าผากเสมอ ของติดตัวที่ใช้บ่อยๆนะครับ ในมังงะก็จะมีพวกแว่นตา แว่นตาเขาจะติดตัวไว้ตลอดนะครับ เพราะยิ่งเขามีเยอะก็จะพังเยอะ และตัวละครมักจะใส่สูทดำเสมอ ส่วนเวลาเข้าปะทะใน gate จะถอดสูทนอกออกและสวมใส่ด้วยเกราะสีเงินแทน และนิสัยของตัวละครนะครับ อูจินซอจะเป็นประเภทที่ไม่ค่อยยินดียินร้ายอะไร และไม่ค่อยแสดงอาการทางสีหน้า แต่ก็ไม่ถึงกับ poker face และเป็นคนที่ไม่ค่อยเชื่ออะไรที่เป็นนามธรรม แต่จะเชื่อและยึดในสิ่งที่เป็นจริง Secret File Solo Leveling อะไร ยังไงก็ฝากรบกวนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราเจอกันใหม่ part หน้า ถ้าเพื่อนๆอยากรู้ข้อมูลตัวละครไหน สามารถคอมเมนต์บอกกันได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะทำคลิปมาให้ เดี๋ยวว่าน่าจะทำทุกตัว ตามที่เขามีวิดีโอการต่อสู้เพราะเพื่อนๆก็จะได้เห็นท่วงท่า skill การโจมตีในแต่ละตัวละครนั้นๆ เพื่อที่จะได้อรรถรสและความสนุก แล้วก็เดี๋ยวนะจะมีพวกเนื้อเรื่องเรื่องราวที่มีอยู่ในหน้าเว็บไซต์ของทางเกมนะครับ ส่วนถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากรู้ข้อมูลก่อนเนี่ยก็สามารถเข้าไปที่เว็บไซต์ของเขาก่อนได้เลยนะครับ การเริ่มต้นของ Level Up ที่จะเปลี่ยนโลกทั้งใบ Solo Leveling อะไร